กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวช่อง SongSangBoy ด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกับเกม FC ยี่สิบห้า Manager Career Mode กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ย อี พี ที่สี่นะครับ ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ อี พี นี้เนี่ยเราจะเจอกับเบอร์ลี่นะ เบอร์ลี่อันดับที่ ยี่สิบ เรียกว่าอันดับสุดท้ายของท้ายตารางเลยนะ วันมาดูกันว่าบ๊วยเนี่ยจะติดคอหรือเปล่า นัดที่แล้วเจอแมนยูเจอเชลซีเสมอแมนยูชนะเชลซีไปนะครับใน อี พี ที่แล้วนะครับ ส่วน อี พี นี้เราไปมันกันต่อเลยครับ เพราะว่า อี พี ที่แล้วเนี่ยมันหยดมากนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยกดไปดูหน้าช่องแล้วกดเลือก อี พี ที่สามได้นะครับ มีรูปปกอยู่นะว่าอีเรียงเป็น อี พี กี่ อี พี นะ โอเค ไปเริ่มกันเลยครับ เปิดบ้านนะครับ รับการมาเยือนของเบอร์ลี่นะ เดี๋ยวไปดู squad ของเรากันหน่อยนะครับ เราเนี่ยอยู่อันดับที่ห้านะ นัดนี้ผมขอใช้เป็นเจาเปโดแล้วกันนะครับ ยืนตัวจริงแทนโซลันกี้ ผมให้โซลันกี้พักหน่อย พักแล้วก็เอาเท้าเส้นลงมานะครับ ใช้เป็นเซนเตอร์เป็นเปาคูบาซี่นะครับ ยืนคู่กับมาร์คเกฮีนะครับ ส่วนทางด้านขวานะครับแบดลี่เนี่ยเหมือนจะฟอร์มตกลงไปหน่อยนะ ขอใช้เป็นโจโกเมสแล้วกันนะครับ โอเค ส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนแค่ตำแหน่งของโจโกเมส เปาคูบาซี่ แล้วก็เจ้าเปโดนะครับ ไปลุยกันเลย
The magical feeling of match day and the desire to lose yourself in the moment.
ที่ The City Ground ครับ สนามของ Forest นะฮะ
That's what today is all about.
ในเกม
A meeting of two talented sides ready to go at it in front of a capacity crowd, not to mention the eyes of the wider football world.
ทำมาโดยกานาโชนะฮะ ปีกตัวจี๊ดของ เรายกเข้าขวาแล้วปั่นตัว นี้ นะ
Stay tuned. All the action coming up next.
มา
Hello and welcome to the City Ground in Nottingham.
โอ เค เกมเริ่มครับ
My name's Guy Mowbray and alongside me is Sue Smith for commentary.
เจ้าไป ดูให้มาที่เฟลิก วันนี้นี่เจอบว
We've got live Premier League action for you today.
ย เจอบวยจะติดคอหรือเปล่า
It's Nottingham Forest
สำหรับ
and they play Burnley.
Nottingham Forest เจ้า
Well, the hosts have had a solid start to the season.
ป่าของเรา ถามชิงมา เปโด เปโดโดนจิ้มออกไปได้ครับ
Here's how Burnley line up.
Yeah, it looks like a four three three, and they are really good out wide.
เอสตูปินาน โอเคครับไม่ผ่านเอสตูปินานครับ
The relation.
ก็พาหนี โอ้โห ปีกตัวจี๊ดของเขา ปีกขวาตัวจี๊ด โอ้โห เอสตูปินานไม่ทันครับ โกเมส ขึ้นตรงนี้ โอ้โห เกือบเหมือนกัน เอสตูปินาน โอ้โห โอ้โห เปิดมา โจลินตันโอ้ย เป็นลำเดียวโชกออกมา มาที่คาเลน แล้วโยก หมุน หมุนลูกนี้ยังไง จิ้มได้ครับ เบา คูบาซี่ให้มาที่โกเมส โกเมสออกมาเฟลิก เฟลิก นี่ ทางด้านเนโต เนโต speed หนี เนโต เนโต โอ้โห เนี่ยขับมอไซค์ เนโตปาด โอ้โห อะไรวะเนี่ย กระชากอย่างเหนือ ส่งเท่านั้นแหละ ออกอะไรก็ไม่รู้ กานาโช กานาชัยให้เปโดจับ เปโดจับเข้าซ้ายแล้วลองกดลูกนี้ โอ้โห ชนเสา แม่ เกือบหายเหมือนกันนะครับ โอ้โห เข้าขวานะ เมื่อกี้ไม่ใช่เข้าซ้าย แต่มันจับซ้าย ไปต่อครับ เบอร์ลี่จะสวน ยังโดนชะลอไว้โดยกาเฟนเบช มาเป็นเกมบุกของเบอร์ลี่บ้าง บอกมาลูกนี้เกฮีเก็บได้ครับ เอสตูปินาน ให้มาอเรฮันโดกานาโชเข้ากลางมาที่กาเฟนเบดกาเฟนเบก ให้ไปที่เจ้าเปโด มาที่เปโดเนโตเนโตให้ข้างในเจ้าเฟลิก เบิร์นและทัดอินยังไม่เข้าอีกโอ้ กานาโซช้ำไม่ได้บอลมันคุกคิกเอายังไงเออสุดท้ายเป็นเจ้าเปโดซ้ำก็ไปได้ครับโอ้โห อย่างมั่วเลยครับลูกนี้ เรียกว่าชุลมุนมาลุมมาลุมมาตุ้มมาตุ้ยมาลุมมาตุ้มมากเอออะไรก็ไม่รู้นะ แฮมิลตัน มาแซมโบ ได้ไหมแซมโบ กระชากมาแล้วเจฮีบังได้โอเค โกเมสเอาไม่พ้น ยังไง เราดูยิงลูกนี้โอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับ
He's got to stop.
ขวาตัวจี๊ดของเขาก็อันตรายเหมือนกันคูบาซี่ยังไงไม่ได้ กระชากมาเอสตูปินานยังบังไว้อยู่ ไม่ไม่อยู่แล้วครับ แล้ว เราดูล็อกลูกนี้ยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบ ขออยู่ครับกานาโชกานาโชพาเลื้อยเข้ามาด้านในแล้วให้ออกขวาไปที่เจ้าเฟลิกเฟลิกจะให้ทัดอินหรือเปล่าเฟลิกโยกมาแล้วหักกลับมาเฟโอ้โห เจ้าเปโดยิงเบาไปหน่อยครับโดนไม่เต็มครับเจฮีเก็บได้ครับมาที่เอสตูปินานเอสตูปินานให้เข้ามาด้านในเป็นเฟลิกเฟลิกเล่น
Joelinton.
ออกมาเป็นเนโตเนโตให้เปโดโอ้โห
Turnaround in possession. Excellent positioning.
โอ้โหสามสี่ตัวหน้านี่ชื่อโนโนโตโตโนโนอยู่นะ กาเฟนแบทให้ช่องนี้เปโดเปโดมีวิ่งทำทาง ไม่ได้ครับ ยังติดกองหลังของเบอร์ลี่อยู่ มาอีกรอบนึงยังไงขึ้นมากาเฟนแบทบังไว้อยู่ครับ โกเมสมาซ้อนซ้อนอะไรอ่ะ <laughs> ผ่านไปเลย พลิกพลิกแล้วยิงตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับ วางแผนมาสู้ทางด้านริมเส้นเหมือนกันเอาแล้วตัดได้จังหวะนี้โจลิงตันให้มาเจ้าเฟลิกเจ้าเฟลิกเจ้าเฟลิกงัดขอส่องหน่อยแล้วกันโอ้โห โอ้โห เฟลิกครับลูกนี้ยิงชนเสานอกครับดูจังหวะนี้ ขอลองซัดหน่อยนะครับดูมันตะบันมันเหมือนกันครับมันตีนเหลือเกินโอ้โหเหมือนจะสามเหลี่ยมแต่ไซส์ออกไปหน่อยครับไซส์ก้อยครับแหมพี่ตูนโกรธเลยไซส์ก้อยนี่พี่ตูนมองหน้าเลยนะแหมเล่นเองตบเองเป็นไง โกเมสยังอยู่ โกเมสยังอ่านบอลไว้โกเมสวิ่งเข้าไปเอ้าพวด
Now, this might be promising.
ขออีกทีนึงโกเมสบอกนี่ไง
They've lost it there, and the attack is over.
มันง่ายไป หนู หมดเวลาครึ่งแรก ครับโอ้โห
There's the whistle, and that's it.
ขอขยับนิดนึงครับใช้เป็นทางด้านของเจ้าหนูเทาเส้นหน่อยนะแล้วก็ให้อาดัมวอร์ตันเนี่ยลงมายืนแทนกาเฟนแบกนะใช้เจ้าเอเลียตแทนเฟลิกนะโควิลแทนเกฮี นะครับ ให้ เด็กๆได้เล่นกันบ้างครับ
So away we go then for the second half.
สำหรับ Forest ก็ได้ขยับพวกดาวรุ่งลงมาบ้างนะ เอเลียดเห็นเท้าเส้นเห็นเท้าเส้นเท้าเส้นเอาเอเลียดนี่ซ้ายเหมือนกันนะฮะ เอาแล้วลูกนี้กานาโชจิ้มได้กานาโชพามาด้านในมี เจ้าหนูเท้าเส้น
Ever closer to goal here.
กานาโชปาดอย่างติดอยู่
The pass is incomplete.
ยังติดกองหลังอยู่ครับ
Nicely won.
It's certainly worth watching.
โอ้โหขึงชุดใหญ่เหมือนกันครับทางด้านของเบอร์ลี่ เรียบร้อยครับเอาครับเอเลียดตัดมาได้มีเจ้าหนูเท้าเส้นทำทางอยู่คนเดียวออก ขวามา
That set up the chance.
ข้างไม่ถนัดแต่ขอลองซัดหน่อยได้ไหมโอ้โห มาเหมือนกันครับเจ้าหนูเท้าเส้นนะ
Settler for them.
แต่งเข้าขวาข้างไม่ถนัดครับแล้วลองซัดลูกนี้อย่างคมครับพี่น้องครับโอ้โห สุดยอดครับ นี่มาดู จังหวะ
Well, here's the replay, and it's so impressive how quickly they go from back to front.
ที่นี่ครับหักออกจากขวามา แล้วหลงไป หนึ่งคนครับแล้ว
And as soon as he's through one for one with the goalkeeper, he just goes for power and smashes it in the net.
ซัดลูกนี้อย่างคมครับไปเสา สองครับโอ้ โห ดูครับ เจ้าหนูอนาคตไกลครับสิบเก้าปีเท่านั้นทาวเส้นนะครับ
It's a quality finish.
จะดันเข้ามา โกเมสไล่ออกมา ครับ
This could be threatening.
แล้วจะพลิก เจอคูบาตี้ครับสุดยอดครับ
Attack, but it hasn't led to anything.
โจลิงตันให้มาเอเลียดเอเลียดพิงไว้ก่อนทาวเส้นเล่นทาวเส้นเห็นกานาโชวิ่งครับ
Weighted beautifully.
กานาโชอาศัย speed ลูกนี้แล้วให้ตรงกลางเอเลียดขอซัดลูกนี้โอ้โหเซฟครับ
Ready for it.
เป็นลูกเซฟครับโอ้โหนึกว่าจะหายไปแล้วครับแล้วทาวเส้นบีบต่อเลย
Really good stop. Josh Cullen.
ต่อเลยครับบีบต่อเลย แล้วโอ้โหหายหมด
For the breakaway here.
ยังไงเนี่ย ชิป
Keeper could be
โอ้โห
Oh, it's in! A
ต้องยอมครับลูกนี้ผม
and a moment of sheer quality.
ให้ลูกทีม pressing นะฮะแล้ว
Beautiful.
เนี่ยครับมันดันสูงครับแล้ว
Well, what a cute finish this is.
ไม่ได้บอล ครับก็เลยเสียประตูครับสองประตูต่อหนึ่งครับเบอร์ลี่ก็สู้
Could have rounded the keeper, could have smashed, just opts to lift it over the top of him, leaves him floating in the air.
ไม่ถอยครับ มาโจลิง ตัน อาดัมวอร์ตัน วอร์ตันให้ยังติดอยู่ต้องเริ่ม
Superb technique.
press แล้วครับ นี่ครับเรา press ได้ครับ
Away from them.
เนโต เปโดเนโตเนโตเจอจิ้มโอ้โหไปห่วงบอลครับคิดช้าไปหน่อยครับเปโดเนโตแล้วเอเลียด
Very quick to close down.
วิ่งมายังไงไม่ได้ครับ แซะไว้ได้เอาครับเอาโจลิงตันเอ้า ไม่ได้อีก
Still pushing forward in search of the equaliser.
ยังเจสซี่ปินันมาให้กานาโชกานาโช มีแลบขึ้นมาโดยเอเลียดเอเลียดหลุดครับลูกนี้ฮาวิเอเลียดขอซัดด้วยซ้ายไม่เหลือครับรอบนี้โอ้โห ฮาวิเอเลียดครับ
Until the end.
กองกลางชาวอังกฤษนะครับดาวรุ่งมหัศจรรย์คนนี้นะครับ นี่ครับโอ้โหสุดยอดครับลูกเมื่อกี้วัดระยะครับติดเซฟลูกนี้ไม่เหลือครับไม่พลาดครับฮาวิเอเลียดสามประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหแรมเดล สะใจมากครับ ระยะเวลาประมาณนี้คิดว่าไม่มีอะไรจะผิดพลาดแล้วนะครับ
Cullen.
น่าจะคว้าสามแต้มไปได้อย่างสบายๆเอเลียดเตะทิ้งเลยครับสาม
There is the final whistle.
ประตูต่อหนึ่งครับจบเกม
Plenty of positives for them to take away.
Forest เก็บสามแต้มในบ้านได้
Not least the three points too.
ครับบ๊วยไม่
Yeah, great result today, and they are where
ติดคอนะครับ เอาละครับมาถึงช่วง Deadline Day แล้วนะครับเป็นวันสุดท้ายของตลาดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ารายละเอียดเนี่ยมีใครยื่นอะไรเข้ามาบ้างนะสำหรับแรมตี้ครับเขาเป็นห่วงเรื่องอนาคตนะครับว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะเล่นแทนไมโลโคเคสด้วยนะไม่มีปัญหาครับเขาเป็นนักเตะที่อยู่ในแผนการทำทีมผมอยู่แล้วนะครับสำหรับแรมตี้นะเสียเวลาตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่อนๆ offer เนี่ยตัวสำคัญหมดเลยครับผม reject หมดนะฮะ โอเคครับนัดต่อไปเนี่ยเราเจอกับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับอันดับที่เจ็ดของตารางนะโอเคเรา skip ไปแมตช์ที่เจอลิเวอร์พูลเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่เตะกับลิเวอร์พูลเสร็จเนี่ยผมจะมาอัปเดตทีมหน่อยนะครับอัปเดตทีมจัดการเรื่องนู่นนี่ภายในทีมนะครับในภายในสโมสรนะครับให้ทุกคนได้ทราบนิดนึงนะครับหลังจากที่จบแมตช์ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับหลังจาก อี พี นี้เนี่ยรวมไปถึง อี พี นี้ด้วยแหละนะครับจะเป็นการเตะแค่สองแมตช์นะครับแล้วก็ผมจะอัปเดตแล้วก็บูรณะทีมต่อไปนะครับเตะแค่สองแมตช์เนี่ยเป็นคุณภาพเน้นๆนะครับความมันแบบเต็มๆนะครับอ่ะทางด้านเอสตูปินานนะครับขอใช้เป็นแรมตี้แล้วกันนะครับตำแหน่งก็เปลี่ยนไม่เยอะครับเปลี่ยนแค่ตำแหน่งของแรมตี้แทนเอสตูปินานตัว
One man the focus of attention.
นักเตะที่น่าจับตามอง
Facing his former club, he'll want to make a point live on E A T V.
เป็นไรอันกาเฟนแบ ชครับ เป็นห้องเครื่องคนสำคัญของ Forest เลยแหละครับก็นักเตะเก่าลิเวอร์พูลเช่นกันนะ
The heavens have opened and there is absolutely no let up on the rain front here at Anfield.
ครับ ครับเกม เริ่มครับ
My name is Derek Ray and my commentary partner as usual is Stuart Robson.
โอ้โหแล้ว พลิกตรงนี้ไม่ได้กิส มัน
I'm looking forward to bringing you action from the Premier League coming right up.
แย่ไปได้เลย ครับ มาแล้วลุยดิอาสกิสมัน
It is Liverpool versus Nottingham Forest.
โซบอส ไล
Will he shoot?
แล้วกิสมัน
Fancy so.
กิสมัน
And a goal to open the scoring.
อย่างคมอ่ะ ครับโอ้
A very bright start to this one.
ยิงลูกนี้ครับกิสมันเป็นคนไปขโมยบอลมาจากทางด้านของโจลิงตันนะ มาครับเริ่มกันใหม่ครับโดนเร็วมากครับ
Back underway,
นาทีที่สาม
one nil it is.
แรมซี่ โจลิงตัน
Joelinton.
ต้องค่อยๆเคาะครับกาเฟนแบช มีทำทางอยู่เนโต้
Neto.
มีโอ้โหไม่ได้ครับยังติด
Just cutting off the supply.
ไปครับที่กานาโช
Joelinton.
กานาโชให้มา เฟลิกมีอ้อมอ้อมมาแล้วครับโซ
Well, impossible to escape all the news stories
ลันกี้วิ่งมาสวยซ้ายขวาของโซลันกี้เซฟครับโอ้โห
save.
ยังครับเป็นเอนโด เอนโดพามาที่ดีอาร์สครับ ลุยดีอาร์สตอกส้นมาเล่นกับโรเบอร์สัน
Szoboszlai. And Diaz has it.
ขวางไว้ครับไม่ให้ไปแล้วโอ้โหยังไปได้ครับ
Disadvantage Liverpool here.
ความเร็วของดีอาร์ ส
Teamwork and passing in evidence.
โซบอสไลหักข้อโอ้โห
Diaz.
แล้วปาดกีสมันโอ้โห
That's two for him today.
โอ้
They simply can't stop him.
นี่ ครับ
No wonder he's celebrating.
ทีมที่ pressing เร็วครับแล้ว ปีกไวมากครับดูโซบอสไลลูกนี้หักข้อโอ้โหแบดลี่ได้แต่มองนะ ทัดอินเข้าไปสองลูกไปแล้วโอ้โหสองลูกต่อศูนย์ไปแล้วครับนรกทีมเยือนจริง แรมตี้แรมตี้พาขึ้นมา ให้กานาโช กานาโชมีเจ้าเฟลิก เฟลิกกระชากมา เฟลิกกระชากมาสุดเส้นยังไม่มีใครเฟลิกงัดยิงเองครับ โอ้โหชกทิ้งไม่ได้ครับ โอ้เฟลิกมาดื้อๆเหมือนกัน นูโน่โอ้โหดู <laughs> เหงื่อไหลหรือว่าฝนมันหยดใส่หัวแกวะ ส่งบอลไล่ มาแล้ว ยิงติด ยิงเซฟอีกโอ้โหอะไรวะเนี่ยบอลแม่นเคี้ยวมา กานาโชเข้ากลางมาเจ้าเฟลิกเฟลิกมีมีมีวิ่งอยู่วิ่ง ออกไปข้างๆก่อนแล้วกัน มา ทัดอิน เรียบร้อยครับสองประตูหนึ่งครับ โอเคครับ ตีไข่แตกได้ก่อนครับโดยโดมินิกโซลันกี้ครับโอ้โหหืดจับเหมือนกันครับ แลมตี้โอ้โหวันนี้เอาซาร่าได้ค่อนข้างอยู่หมัดครับ มาโซลันกี้โซลันกี้จะหนีไปคนเดียวไม่ได้ครับคืนมาก่อนที่เปโดเปโดให้มา โจลินตัน โจลินตันตั้งก่อนครับ โซลันกี้เข้าซ้ายเข้าซ้ายจะให้โอ้โห เฟลิก มีโซลันกี้วิ่งแล้วโซลันกี้ออกมานี่ครับเนโต้กระชาก แล้วคอสยิงสองสองครับโอ้โหมาครับโอ้โหเจ้าเปโดไอ้เจ้าเฟลิกโอ้โหดูตีกระพือปีกเลยโอ้โหก็โอ้โหทีมสำรองดีใจเลยครับให้มา โจลินตัน โจลินตัน มากานาโชกานาโชยังโดนล้อมไว้อยู่ ออกมาเนโต้คืนกานาโชทีกานาโชกาเฟนแบดให้มาโซลันกี้ออกขวาขวาแล้วโซลันกี้ได้ซัดลูกนี้โอ้โห สามประตูต่อสองครับโอ้ลูกนี้ โดมินิกโซลันกี้ครับเด็กเก่าลิเวอร์เหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่าทีมผมเนี่ยลิเวอร์สาขาสองชัดๆกาเฟนแบดให้ไป โซลันกี้ แล้วพาทัวร์เลยครับกระชากได้ครับเสาสองมี มีครับแต่จะให้เสาแรกเลยแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่เหลือครับสี่ประตูต่อสองครับ โอ้ Forest นำห่างสองลูกครับในบ้านลิเวอร์พูลนี่ถีบธงไปอีกทีเออแอนฟิลด์เหรอแอนฟิลด์เหรอแอนฟิลด์แค่ชื่อสนามเปล่า โอเคครับจบเกมครับสองประตูต่อสี่ครับโอ้โห เรียกว่าคาบ้านเลยดีกว่านะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะฮะ โดน นำก่อนด้วยนะครับ Forest โดนนำก่อนด้วยนะครับแล้วก็กลับมาชนะได้สี่ประตูต่อสอง อ่าเรามาดูการอัปเดตของ role นะครับ เรียกว่า role ของแต่ละตำแหน่งนะครับ นักเตะแต่ละตัวนะครับ ว่าผมเนี่ยจะเน้นไปทางไหนบ้างนะเหมือนกองหน้าเนี่ยครับผมให้เจ้าหนูลิสทาวเซนเนี่ยเล่นปรับ role เป็น poacher ก่อนนะก็แบบเหมือนแบบว่านักล่านะถ้าแปลตรงตัวก่อนที่จะเล่น Advanced Forward ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าตามแผนเนี่ยจะเล่นเป็น Advanced Forward ครับแต่ผมอยากให้ฝึกความคมก่อนนะครับสำหรับลิสทาวเซนนะเพราะน้องยังอายุน้อยอยู่นะครับเนี่ยเหมือนเจ้าเปโดเนี่ยครับก็เป็น Advanced Forward ครับส่วนโดมินิกโซลันกี้ครับผมให้ฝึกเป็น Target ละเป็น Target Forward ละเพราะว่า Advanced เนี่ยเขาพัดๆแล้วนะครับ Poacher ก็พัดๆแล้วนะครับส่วน False Nine นี่ผมยังไม่ค่อยเล่นนะครับที่เน้นจริงๆก็จะเป็นกองกลางตัวรุกนะกองกลางตัวรุกอย่างเช่นเจ้าเฟลิกเนี่ยก็คือจะเน้นเป็น Shadow Striker นะครับรวมไปถึง Harvey Elliott ก็เป็น Shadow Striker นะครับพวกปีกก็เป็น Inside นะครับ Inside Forward กลางก็ Box to Box Deep Lying ปกติครับอ่ะไปดูทีม scout ของเราหน่อยครับว่าอัปเดตมาเป็นยังไงบ้างนะอัปเดตนักเตะมาเนลสันเหรอเบนเนลสันกองหลังของเลสเตอร์นะครับก็น่าสนใจดีครับให้ทีม scout ไปลองทาบทามมาก่อนครับพวกดาวรุ่งเนี่ยคริสเตนเซนจาคอบคริสเตนเซนเนาะ เล่นได้ตำแหน่งหลายตำแหน่งเลยแบ็คขวาแบ็คซ้ายแล้วดันขึ้นไปเล่น อาร์ เอ็ม ก็ปีกขวาได้ด้วยนะครับโอ้เจ้าหนูคนนี้มี potential นะครับในการที่จะพัฒนาต่อได้ดูครับขีดเขียวเลยครับหาเท้าซ้ายด้วยครับเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวา อินาคีลุยส์โอ้นี่ก็มี potential ครับที่จะพัฒนาต่อได้ครับขอเก็บไว้ก่อนครับแต่เหมือนจะส่ง scout ไปไม่ได้แล้ว scout เราเต็มนะครับ นัดแรกเราเจอยูเว่เจอยูเวนตุสนะฮะนัดแรกนัดที่สองนัดที่สองเจอโมนาโก นะครับ นัดที่สามไม่รู้จักทีมนี้อ่ะต่อไปเป็นเจอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับไปเจอดินาโมซาเกร็บนะครับเจอดอร์ทมุนด์นะครับก็เรียกว่าน่าจะเจอกันในกลุ่ม ประมาณนี้แหละครับ มันเป็นการเตะยูฟ่าแบบใหม่เนาะเดี๋ยวต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่นะครับโอเคเรามาสรุป อี พี นี้กันก่อนนะครับ อี พี นี้เนี่ยเตะไปสองนัดก็เก็บชัยชนะได้ทั้งสองนัดนั่นแหละนะครับเอาชนะทางด้านของ ลิเวอร์พูลได้นะครับนัดล่าสุดก็สี่ประตูต่อสองส่วนอีกนัดหนึ่งเนี่ยก็เอาชนะทางด้านของบ๊วยได้นะครับบ๊วยอย่างเบอร์ลี่นะครับเราก็เก็บชัยชนะมาได้สามแต้มสำคัญเลยนะครับทั้งสองนัดนี้เราได้มาหกแต้มนะครับมาดูอันนี้นิดนึง Team of the Week โอ้โหมีโซลันกี้ติดด้วยมีเจ้าเฟลิกมีมาร์คเกฮีโหสามคนนะครับของ Forest นะครับแวะมาดูนิดนึงแวะมาดูนิดนึงโอเคครับทีมยังค่อนข้างไปใน way ที่ดีนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยเราจะไปเตะยูฟ่าแล้วนัดแรกเจอยูเวนตุสนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ